Apple Story กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะแอปก็มีข่าวสารสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ เริ่มแล้ววันนี้นะคะ ลงทะเบียนรับเน็ตมือถือฟรี 10 กิกนะคะ อัพสปีดเน็ตบ้านนะคะ โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ คสทช. เห็นชอบแนวทางการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในสถานการณ์โควิด-19 และเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาล โดยการเพิ่มอินเทอร์เน็ตบนมือถือให้ประชาชน 10 กิกะไบต์ฟรี 30 วัน เพจ กสทช. เผยเทคนิครับสิทธิ์เพิ่มเน็ตมือถือและอัพสปีดเน็ตบ้านอย่างไรให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุด โดยตรวจสอบและรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่ 10 ถึง 30 เมษายน พ.ศ. 2563 เมื่อวันที่ 6 เมษายน สำหรับผู้ใช้บริการมือถือเพิ่มเน็ตฟรี 10 กิกะไบต์ ต้องเป็นคนสัญชาติไทย 1 คน 1 สิทธิ์ ลงทะเบียนซิมเปิดเบอร์ภายใน 31 มีนาคม 2563 วิธีตรวจสอบและรับสิทธิ์เพิ่มเน็ตมือถือฟรี 1. กดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก 2. รอ SMS แจ้งผลการรับสิทธิ์ กรณีไม่ได้รับสิทธิ์ จะมีเหตุผลชี้แจงมาด้วยว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเหตุใด และกรณีรับสิทธิ์ อดใจรอไม่กี่นาทีก็จะได้รับเน็ตฟรีจากรัฐบาล 10 กิกะไบต์ตลอดระยะเวลา 30 วัน เทคนิคการใช้เน็ตฟรีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด 1. เช็คโปรโมชั่น กดดอกจัน 165 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก 2. เช็คยอดการใช้งาน กดดอกจัน 165 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เพื่อตรวจสอบระยะเวลาการใช้งานว่ายังเหลืออีกกี่วัน สำหรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน ผู้ให้บริการจะอัพสปีดให้เป็น 100 MB ทันที ไม่ต้องกดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2563 เป็นระยะเวลา 30 วัน